สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mn Channel นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับ Jack998 อีกแล้วนะครับผม พูดลิ้นพันเลยนะ <laughs> ครับผมนะฮะโอเคฮะ และตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่หน้า บาคาร่าสายฟ้านะฮะ ผมกำลังจะเล่นบาคาร่าสายฟ้านั่นเองนะฮะ นะ สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยฮะ ผมตั้งไว้เลยนะฮะว่าผมจะหาเงิน 1,000 บาทกับบาคาร่าสายฟ้านะครับ มาดูมาลุ้นกันนะฮะว่าผมเนี่ยจะทำได้ไหมนะครับวันนี้นะ ปกติเนี่ยผมเล่นเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับว่าผมก็จะทำสำเร็จนะฮะ นะ วันนี้ก็หวังว่าผมจะทำสำเร็จเช่นเคยนะฮะนะ แล้วก็เราจะจับเวลาการเล่นกันนะครับ คือพูดง่ายๆเนี่ย ถ้าเราได้ 1,000 บาทนะฮะเราก็จะเลิกทันที แต่ถ้าเรายังไม่ได้เนี่ยเราก็จะมีเวลาเล่นกันที่ 10 นาทีนะฮะ ถ้าภาย 10 นาทีนี้เนี่ยเราไม่ได้ 1,000 บาท เราก็จะเลิกเช่นกันนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเงินเยอะกับมันนะฮะ คือเรามาเล่นสนุกสนานนะครับ ไม่ได้มาจริงจังนะฮะ แล้วก็ อาจจะได้เงิน 1,000 บาทด้วยนะฮะ ซึ่งผมทำมาแล้วก็ได้ไปหลายรอบเลยนะฮะนะหลายครั้งแล้วทำสำเร็จหลายรอบแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะทำสำเร็จอีกหรือเปล่านะครับผมนะ สำหรับเงินทุนของผมตอนนี้นะครับ ตามหน้าจอเลยฮะผมมีอยู่ 12,000 เท่าไหร่ 12,871 บาทนะฮะ จดไว้ก่อนนะครับผม ซึ่งถ้าเราต้องการ 1,000 บาท หน้าจอตรงนี้มันก็จะได้ มันก็ต้องมีเงินอยู่ที่ 13,871 บาทนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะฮะ เราจะเล่นกันแบบไม่โลภมากนะครับผมเนาะพูดง่ายๆเลยว่าเราเล่นกันแบบ สนุกสนานชิวๆฮะไม่โลภมากนะ เล่นแค่นี้พอนะครับได้ 1,000 บาทคือจบเลยนะฮะนะได้ค่าข้าวแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแทงกันดีกว่าอ้าว ตาแรกนะครับผมแทงเลยที่500 บาทฝั่ง ผู้เล่นนะฮะ แล้วก็เริ่มจับเวลานะครับผมโอ้โหแทงแบบไม่ได้ดูเลยนะฮะว่า ตอนนี้เนี่ย ตามกระดานเนี่ยออกแต่ฝั่งผู้เล่นอย่างเดียว รอบนี้มีสิทธิ์ออกฝั่งเจ้ามือมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วแทง500ด้วยนะ มัวแต่พูดนะครับไม่ได้ดูเลยนะฮะว่าสถิติเนี่ยเขาออกอะไรไปบ้างแล้วนะครับอ้าวผู้เล่นได้ฮะ ได้เฉยเลยฮะ ฟุกนะครับรอบแรกแทง500นะฮะได้มาแล้วนะ เอาแล้วฮะได้ เอาแล้วฮะเอาฝั่งผู้เล่นบ้างนะฮะ แทงที่500เหมือนเดิมนะฮะ ถ้ารอบนี้ทายถูกอีกเราก็ได้เกือบ 1,000 บาทแล้วนะฮะ ซึ่งถือว่าเร็วมากเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเล่นไปยังไม่ถึงนาทีเลยนะ สำหรับใครนะครับผมที่รับชมคลิปผมอยู่นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ มีไพ่สายฟ้าด้วยนะครับฝั่งนั้น
6 1.
แต่เจ้ามือชนะนะ
Thank you. Congratulations.
เราได้อีกแล้วนะฮะ ตอน นี้เนี่ยเราดวงดีมากๆนะครับ
Place me movie.
เราทายถูก2เกมติดเลยนะฮะ ตอนนี้ขาดอีกแค่200กว่าบาทเท่านั้น เราก็จะได้ 1,000 บาทนะ รอบนี้เราแทงอะไรดีฮะ เอาฮะ เอาฝั่ง เจ้ามือฮะ แทงที่ 500 อีกแล้วนะฮะ มาลุ้นกันนะครับว่าเนี่ยผมจะทายถูก3ตาติดหรือเปล่า ถ้ารอบนี้ผมถูกอีก
Let's bed.
ถือว่าได้ 1,000 บาท แล้วก็ทำสำเร็จเลยนะ
Time for
ครับที่เราหวังไว้นะครับว่า 1,000 บาทเท่านั้นนะฮะ
Nice card, National.
กับการเล่นครั้งนี้ครับ แล้วก็เวลาเนี่ยก็ผ่านไปแค่
Can play with.
1 นาทีกว่าเท่านั้นนะฮะ โอเคฮะ
Natural Congratulations.
ออกมาแล้ว เราทายผิดนะ
Thank you.
โอเค พลาดไปนะฮะ
Place me bets in the
โอเค ยังมีเวลานะครับ ตอนนี้เนี่ย ถือว่าเรายังได้กำไรอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรา ทาย
Hello, Camel, nice to see you.
กันนะฮะโอเค แทงที่500 บาทอีกแล้วนะฮะ ฝั่ง
Ahmed, welcome to Baccarat Beer Time.
ผู้เล่นเอ้ย ฝั่งเจ้ามือนะครับ สีแดงนะฮะ มาลุ้นนะฮะ สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ ก็
Bets are closed now. Jack of hearts, 6,
ยังไง <laughs> จะพูดอะไร สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ ก็ช่วยร่วมลุ้นกับผมด้วยนะ จะพูดอะไรของกูเนี่ย
Congratulations, this is pair of
โอเคฮะ
6.
โอ้โห ฝั่งผู้เล่นออกอีกแล้วนะฮะ
Red 6, I is here.
โอเค ผมทายผิดนะครับ
Absolutely, congratulations.
ทายถูก2ผิด2นะฮะ ตอนนี้ ถือว่า เสมอตัวนะ
Bets are open for you now. Good luck.
โอเคฮะ ทำไมมันออกฝั่งผู้เล่นตลอดเลย ครั้งนี้ผมยอมนะฮะ ผมลองแทง ที่ 750 บาทนะฮะถือว่าแทง
Hello, Cherry, welcome. Be nice to see you.
ที่อัตราที่สูงมากนะครับ กับการหาเงินแค่ 1,000 บาท แทง 750 บาทเลยนะฮะ ที่ผมกล้าแทง
That's 5 bets are closed.
นะครับ ผมคิดว่ามันคงไม่ออกฝั่งผู้เล่นแล้วแหละ มันน่าจะออกฝั่ง
Three lightning cards, nice to you.
เจ้ามือ บ้างนะเพราะมันออกมาตลอดเลยเห็นไหมฮะ แดง เอ้ยน้ำเงินน้ำเงินตลอดเลย
Good luck.
ตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบ3นาทีแล้วนะ
9,
โอ้โห
7, play with.
จบเลยฮะ ออกฝั่งผู้เล่นอีก แล้วนะ
Ladies and 9 7, congratulations to you.
โอ้โหฮะ ครั้งนี้จะทำสำเร็จหรือเปล่าครับ เพราะว่าตอนนี้ถือว่าเข้า เนื้อมากเลยนะฮะ
Place me bets and good luck in the game.
โอเค ไม่เป็นไรฮะ เรายังมีเวลาเหลือนะครับ โอเค แทงที่500บาทนะฮะ ผมเอา ครั้งนี้ผมยอมเสี่ยงนะครับ แทง 1,000 บาทเลย ขอบอกเลยนะครับ ว่าอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง อันนี้แทงตามอารมณ์ล้วนๆนะฮะ รู้สึกว่าจะเริ่มจะหัวร้อนนะฮะ <laughs> มันเคี้ยวฮะ มันออกแต่ฝั่งผู้เล่นอย่างเดียวเลยนะฮะ ไม่ออกฝั่งเจ้ามือเลย โอเคฮะ ไพ่สายฟ้ามี 4 ใบนะครับ
One
รอบนี้
is for you.
โอ้โห ไพ่มาดีด้วยนะฮะ
This is 5 for is welcome.
โอ้โห
And ladies and gentlemen, thank you very much.
ชนะฮะ
Time is here for you.
ถูกไปฮะ
Congratulations, place me.
ดวงดีฮะทายถูกซะงั้นนะฮะ
Good luck.
โอเคฮะ กลับมาแล้วนะ กลับมาแล้วนะ โอเค แทงฝั่งเจ้ามืออีกรอบหนึ่งฮะ500 บาทฮะ
Hello, man, welcome. It'll be nice to see you.
ฮะ ตื่นเต้นนะฮะ ลุ้นจริงๆเลยฮะ หวังว่าจะทายถูกอีกนะครับผม ลงไป 500 บาทนะฮะ
Bets are closed. Three lightning cards, ladies and gentlemen.
ไพ่สายฟ้ามี3 ใบนะฮะ
Enjoy.
โอ้โห ไพ่เขาสวยมากเลยฮะ ฝั่งผู้เล่นออก 9 แต้มเลยนะฮะ โอเคไม่เป็นไรฮะ เสียนะ รอบนี้เสียนะครับ โอเค ผมแทงฝั่งเจ้ามืออีกฮะ ครั้งนี้ผมจะลองเสี่ยงอีกสัก1ครั้งนะฮะ 1,000 บาทฝั่งเจ้ามือฮะ หวังว่าผมจะทายถูกนะครับ แต่รู้สึกว่าแนวโน้มเนี่ย คนแทงทางฝั่งผู้เล่นเยอะเลยนะฮะ
Let's play. And I'm closing
หวังว่าผมคงทายถูกนะฮะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 4 นาทีครึ่งครับ มาฮะ
Enjoy.
โอ้ยลุ้นนะฮะ โอ้โห ได้ไพ่สายฟ้า ถ้าชนะได้คูณ5ฮะ ยังไงฮะ
And ladies and gentlemen, this is time.
เสมอนะฮะ อดนะฮะ โดนเสียนิดหน่อยนะฮะ ไม่เสียเต็มนะ เมื่อกี้ถ้าชนะนะครับ เราจะได้ถึง 5,000 เลยนะฮะ เพราะว่าคูณ 5 นะฮะ โอเค ผมจะลองอีกครั้งหนึ่งฮะ 1,000 บาทนะฮะ ฝั่งเจ้ามือฮะ สีแดง ตอนนี้ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะครับ 5 นาทีนะฮะ ตอนนี้เรายังเสียอยู่นะครับ
No more bets.
เมื่อกี้เสียดายมากนะฮะ ได้ไพ่สายฟ้าด้วยนะฮะ คูณ 5 เลย ถ้าชนะได้ 5 เท่านะฮะ 1,000 ก็คูณ 5 เลยฮะ ได้ 5,000 นะฮะ โอ้โห มีสิทธิ์ชนะนะฮะ ชนะฮะ รอดไปนะฮะ เราได้ 3 แต้ม แต่ฝั่งผู้เล่นได้แค่ 1 แต้มนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเรารออีกสักหนึ่งครั้งนะฮะ 1,000 บาท อีกสัก1รอบฮะ แทงฝั่งเจ้ามือนะฮะ ตอนนี้เกือบ 6 นาทีแล้วนะครับ จะสำเร็จหรือเปล่านะฮะ ถ้ารอบนี้เสียถือว่าโอกาสน้อยมากที่จะกลับมาได้ 1,000 บาทได้นะฮะ เพราะว่าผมแทงไปตั้ง 1,000 บาทนะ โอ้โห เปิดมาสวยเลยนะฮะ ฝั่งนู้นนะ โอ้โห 8 แต้มฮะ โอ้โหฮะ
One with natural score is 7.
ถือว่าเราแทงพลาดมาหันเลยนะฮะ โอเคไม่เป็นไรฮะ
Please and good luck in the game.
ครั้งนี้เนี่ย เอาผมลองที่ 1,000 บาทอีกรอบหนึ่งฮะ ฝั่งเจ้ามือครับผม ลองเสี่ยงดูนะฮะ ถือว่าแทงเยอะมากนะฮะ จะหวังแค่ 1,000 แต่แทง 1,000 นะ
Thank you, no more bets.
อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะฮะ ตอนนี้แทงตามอารมณ์ล้วนๆนะฮะ เสี่ยงมากเลยนะฮะ เสี่ยงที่จะเสียนะฮะ
Enjoy.
โอ้โห ไพ่สายฟ้ารอบนี้มี4ใบนะฮะ ไม่แน่นะครับ เราอาจได้ไพ่สายฟ้านะ
This is for you.
เขา5แต้มฮะ โอ้โห เรา1แต้ม โอ้บอก
Okay, let's see the next.
เจ้ามือชนะฮะ รอดไปฮะ
Thank you,
รอดไป รอดไปครับ
Place me bets.
ตอนนี้ผ่านมาแล้วเกือบ7นาทีนะฮะ แทงฝั่งเจ้ามืออีกฮะ 1,000 บาทเหมือนเดิมฮะ ตอนนี้ต้องเน้นๆฮะ มีสิทธิ์ที่จะได้นะฮะ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเสียสูงด้วยนะครับผม 1,000 บาท มันยากเย็นเหมือนกันนะครับ
Lightning card this time.
มาแล้วฮะไพ่สายฟ้านะฮะ ถ้าใครไม่เคยเข้ามาดูจะรู้ว่าเดี๋ยวขออธิบายแล้วกันนะฮะ
Enjoy. Lightning card is 5 X.
ถ้าได้ไพ่สายฟ้าเราจะได้ คูณ
Here's one.
ตามนี้นะฮะนี่ผมได้ ถ้าผมชนะผมจะได้คูณ5เห็นไหม
Zero. Double draw.
ตรงนี้ โอ้โห
And play 1 8 back.
ผู้เล่นชนะนะฮะ
Congratulations, thank you.
เราเต็มนะฮะ ได้0 แต้ม
Bets are open for you now. Good luck.
โอ้โหฮะ อ่ะผมลองอีกสักหน่อยฮะ ครั้งนี้นะฮะ ผมแทง 1,500 ฮะ ลองดูฮะ เล่นแบบหัวใจเลยฮะ เล่นแบบหัวใจ ลองดูฮะ 1,500 ฮะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว7นาทีเกือบ8นาทีนะครับ
Excuse me.
เมื่อกี้ถ้าชนะนะฮะ ได้คูณ 3ใช่ไหม
Don't hurt 7 plus 3 5x. Enjoy.
เสียดายนะฮะ เราแทงฝั่งผิดนะฮะ
Let's save it cards for your famous backwards. Let's the
เอาแล้วฮะ มีสิทธิ์ชนะนะฮะชนะฮะ
Back bank one.
เราได้ฮะ เรา ได้
And side back. Congratulations. Thank you.
โอเคฮะ
Your bets in time and good luck.
ลองฝั่งอีก ลองดูฮะ ลองดูนะ ผมแทงที่ 1,500 ฮะ 1,500 ฝั่งเจ้ามือนะฮะ เสี่ยง ลองเสี่ยงอีกสักหนึ่งรอบฮะ เผื่อจะตีกลับมาได้นะ
Thank you. Good luck to you.
เสี่ยง มากๆเลยนะฮะ
7 cards and diamond. Free
เอาแล้วฮะ ลุ้นนะฮะ
Enjoy.
ตอนนี้8นาทีกว่าแล้ว จะสำเร็จหรือเปล่าฮะ โอ้ โห 7 แต้มฮะ
Time for player. Thank
9 ผมทายถูกฮะ
you. National
มาแล้วฮะ เริ่มกลับมาแล้วนะ
congratulations. Thank you. Please new bets. Good luck.
โอเคฮะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนได้ทุนกลับมาแล้วนะ โอเคฮะ ไปฮะ ผมแทงฝั่งนี้ฮะ
Thank you, 120.
1,000 บาทครับ ฝั่งผู้เล่นนะ ฮะ
Time to choose the next.
ย้ายฝั่งบ้างนะฮะ ถ้าครั้งนี้ผมทายถูกนี่ ผมเกือบจะทำผมน่าจะ
Bets are closed.
ใกล้จะทำสำเร็จนะฮะ 1,000 บาท
5 lightning cards.
ตอนนี้เนี่ยได้ทุนคืนมาแล้วนะ ได้ทุนคืนมาแล้ว
Luck.
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว9นาทีนะฮะ
Here
โอ้ย8แต้มนะ
The luck
ชนะฮะ
naturally 3 player 1.
ทายถูก มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ
I got a side back, excellent score 5 minutes.
ตอนนี้
Please me back.
500ฮะ ถ้าครั้งนี้ผมทายถูกอีก
Hello, nice to
ผมทำสำเร็จ 1,000 บาทนะครับ
see you. Welcome to the table.
ตานี้ รอบนี้มันเป็นแทงรอบสุดท้ายนะ เพราะว่าจะครบ10นาทีแล้ว เพราะว่าตอนนี้9นาที40วิแล้วนะฮะ เกมนี้วัดนะฮะว่าจะทำสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จนะฮะ
No more bets, 6 and 10 of hearts.
นะฮะ
5x for each green, good luck.
มาแล้ว มาแล้วฮะ ไพ่สายฟ้า2ใบครับรอบนี้โอ้โห
Lightning card.
โอ้โห ไพ่สายฟ้าด้วย
5
7 แต้ม
7 6 and play 1.
ชนะฮะ
Satisfied with the results, congratulations, thank you.
โอเคครับ
Place me bets, good luck.
ถือว่าสำเร็จแบบฉิวเฉียดมากนะฮะ ถือว่าบอกเลยว่า
Hello, JC.
โคตรลุ้นนะฮะ
Hello, it's very nice to see you on the table.
เพราะว่าที แรกเสียไปถือว่าเยอะเลย นะครับ 3-4 พันเลยนะฮะ
Play one card.
สุดท้ายนะฮะ นะ
And choose the next, please.
เสี่ยงดวงดูสุดท้ายแล้วก็ทำได้นะฮะ10 นาทีพอดีเลยฮะ
That's up, please.
ผมได้มา 1,000 บาทนะครับ
Another cards, yes.
เริ่มแรกเท่า ไหร่
Thank you.
ผมมีอยู่ 12,871 บาทนะฮะ ใช่ไหม
Let's go. This is 4. And it's play time 5.
เท่ากับผมเนี่ยต้องทำได้ 13,871 บาทนะ
Thank you, congratulations.
ผมก็จะได้ 1,000 บาทพอดีนะครับ
That's all.
แต่ตอนนี้ เนี่ยผมได้อยู่ที่หน้าจอเนี่ยมีอยู่
Good luck.
14,000 นะฮะ เท่ากับผมได้กี่บาท เดี๋ยวคิดแป๊บนะฮะ เอา 14,000 นะฮะ 049 นะฮะ ลบกับทุนที่เรามีนะฮะ 12,871 บาท เท่ากับผมได้มา 1,171 บาท
Play one three times in a row, ladies and gentlemen.
นะ ทำสำเร็จนะครับ ได้เกินมานิดหน่อยนะ
No more bets.
ครับผม
Have lightning Chris.
แต่ว่าถือว่าเสี่ยงมากนะฮะ ถ้าเมื่อกี้นี่เสียยับเลยนะ โอเค
No.
สำหรับวันนี้ถือว่าทำสำเร็จนะครับ ผมหา 1,000 บาทได้นะฮะ นะ
Lightning card 3.
ภายใน 10 นาทีนะครับผม โอเค ถือว่าทำสำเร็จนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวคลิปหน้ามาลุ้นกันนะครับ
Congratulations, 9 over 2. Thank you, congratulations.
ว่าผมจะทำสำเร็จอีกหรือเปล่านะ กับการหา 1,000 บาทกับบาคาร่าสายฟ้านะฮะ
Let's play one more.
โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะ เดี๋ยวครั้งหน้ามาลุ้นกับผมใหม่ ว่าผมจะทำได้อีกหรือเปล่านะ จะได้หรือเสีย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เสียก็จะลงเหมือนกันคลิปฮะ นะ ไม่ลงแต่ว่า ไม่ลงแต่เฉพาะที่ได้นะฮะเสียก็จะลงเหมือนกัน
Let's continue the no more bets.
โอเคครับผม สำหรับวัน นี้ก็สวัสดีครับ
Here's a heart and next, please. 5.